สวัสดีครับ มื้อนี้เป็นวันพุธครับ วันที่สิบห้า มื้อนี้ก็คือเก่าครับ มื้อนี้ฝนตก หมดมื้อแล้วก็ทุกมื้อเลยครับ สังเกตเบิ่ง เป็นหมอกหมอกฝน เป็นฝนหมอกหมอก เดี๋ยวบ่เห็นเลยครับ ฝั่งทางภูเขา เห็นน้อยน้อย ได้เห็นน้อยน้อยพอลางๆ ตามที่จริงนี่คันฝนบ่ตกเหลียวไปมันสิชัดแจ๋วเลย ภูเขาทาง บรรยากาศดีครับฝนตก อันนี้เขาเจ้าก็ปลูกผักปลูกหมี่ไป แต่ก่อนนี่เขาเจ้าเฮ็ดไร่นานี่ โอ้ อย่างงามเลยข้าวไร่นี่ เพราะว่าเขาเฮ็ดซ่อมอิหยังทางเขาสิเฮ็ด หม้องสวนสนุก เขาก็เลยลอกคลองลอกท่อใหม่ เขาก็เลยให้ปลูกผักไว้ท่า ต่อไปนี่เขาเฮ็ดแล้วนี่ เพิ่นมาเฮ็ดปลูกข้าวปลูกหยังคือเก่านี่อย่างงามเลยหม้อง เบิ่งอาม่าเลาบ่ย้านฝนบ่หนาว แต่เหลือโตนให้ เจ้าบ่ย้านฝนนะ เบิ่งเฮ็ดผักเฮ็ดหยังเป็นเหลือโตนเลย ผู้เฒ่าไต้หวัน เขาเจ้าก็ยังเดินเฮ็ด ชีวิตดิ้นรนสู้ต่อล่ะครับ มนุษย์มนา ผู้ใดก็ผู้ใดล่ะ คันบ่สู้บ่ดิ้นก็บ่ได้อยู่ เอ้า ส่ำนี้ล่ะครับ